สดๆครับ
Duh.
สวัสดีครับ วันนี้น้อง บีเอ็ม ก็จะพาเราไปเก็บไข่ใช่ไหม บีเอ็ม จะไปเก็บไข่ใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บไข่เลยครับไปเลยไปเลยครับมาตามมาเลยครับ ให้แม่ถือเหรอ ไปเลยเดินไปเลยครับเดินไปดูซิไข่ของบีเอ็มอยู่ตรงไหนไข่ไก่ของบีเอ็มอยู่ตรงไหน ตรงนู้นไปเลย เดินไป ไปเลยบีเอ็มไปเก็บไข่เลยไปเดินเข้าไปข้างในลูก มาบีเอ็ม มา บีเอ็ม มาเก็บไข่เร็วเดินเข้ามา เดินเข้ามา บีเอ็มเทอาหารให้ไก่ตรงนี้ บีเอ็มมาให้ไก่เลย โอ้ย นี่เราเลี้ยงไว้พอกิน เบาๆลูกเบาๆอ่ะวางเบาๆวางเบาๆวางเบาๆวางให้แม่เบาๆบีเอ็มเก็บวางเบาๆครับวางเบาๆครับ วางเบาๆนะครับ กี่ฟองแล้วลูกกี่ฟองแล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อย่าเพิ่งอย่าให้บีเอ็มทำแตกแล้วฟองเห็นไหมนะ มาระวังระวังเหล็กระวังเหล็กระวัง กุ๊กกุ๊กกุ๊กทางนี้ทางนี้กุ๊กกุ๊กกุ๊กทางนี้ เก็บมา แม่จับแม่จับ ครับ น้องจับด้วยน้องบีเอ็มเก็บไข่นะครับ เก็บไข่ไปไว้กินนะ บีเอ็มเลี้ยงไก่ไข่ไว้แค่พอกินนะครับ ถ้าเหลือกินเราก็ขายนะ เย้เดี๋ยวเราไปนับกันนะว่าไข่จะมีกี่ฟองเย้ไปกันเลย นับบีเอ็มหยิบออกมาทีละฟองหยิบออกมา เท่าไหร่แล้วหยิบออกมาวางตรงนี้ โอ้ สองนับด้วย 3 4 5 7 8 9 10น้องบีเอ็มเก็บไข่เสร็จแล้วนับไข่เสร็จแล้วได้ไข่กี่ฟองครับ วันนี้น้องบีเอ็มได้ไข่32ฟอง น้องบีเอ็มก็จะเอาไปกินตอนเย็น บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาที่ทุ่งนาน้องบีเอ็มเรามาเก็บไข่กันอีกนะครับแตกแล้ว ไข่แตก บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย สวัสดีครับเร็ว